สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ บทความทางศีลธรรมและวัฒนธรรม ซึ่งเผยแผ่โดยกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารเรือ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงตอน อิณาทานัง ท่านผู้ฟังครับ อิณาทานังเป็นคำบาลีแปลตรงตัวว่ากู้หนี้ เป็นวิธีแก้ปัญหาการดำรงชีพอย่างหนึ่งที่ยากจะพูดว่าผิดหรือถูก อย่างไรก็ตามถ้าเป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ หรือเพื่อสร้าง หลักปักฐานให้แก่ชีวิตก็ถือว่ามีเหตุผล แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องทำอย่างรอบคอบไม่เกินตัว มิฉะนั้น ถึงจะตั้งใจดีก็อาจไปไม่รอด แต่ที่ต้องระวังอย่างยิ่งก็คือหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ที่เกิดจากการกินการใช้แบบเกินตัว มักง่ายและดูเบาในเรื่องการจับจ่าย เพราะ เป็นแค่ความสุขเฉพาะหน้าแต่สร้างปัญหาระยะยาว การกู้หนี้ทุกอย่างมีผลโดยตรงต่ออนาคต การดำรงชีวิต ชื่อเสียง และสุขทุกข์ทางใจของผู้เป็นหนี้เอง ผู้เป็นหนี้จึงอยู่ในฐานะต้องประคองตัวให้ดีที่สุด หาไม่แล้ว ก็อาจถูกพิษสงของหนี้เล่นงานจนชีวิตอับปางได้ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ มีข้อแนะนำสำหรับผู้ที่เป็นหนี้ว่าทางหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็นก็คือ ต้องดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดถือความพอประมาณ คือทันทีที่เป็นหนี้ก็ต้องรู้จักประมาณตนก่อนว่า เราไม่ได้มีฐานะเป็นไทเหมือนเดิม แล้วจัดสรรควบคุมการใช้จ่ายให้พอประมาณ คือตามความจำเป็น ไม่ใช่ตามความอยาก สำรวจชีวิต จริงในแต่ละวันว่ามีจุดไหนบ้างที่เป็นรายจ่ายนอกเหนือความจำเป็น จุดไหนบ้างที่สามารถพึ่งพาตัวเองแล้วไม่ต้องเสียเงินเสียทองเหมือนที่ผ่านมา แม้การจะคิดอ่านประกอบอาชีพเสริมเพื่อแก้ปัญหาหนี้สิน ก็จะต้องประมาณฐานะ และกำลังของตนให้ถูกต้องด้วย การรู้จักประมาณ จึงเป็นหัวข้อสำคัญต่อการดำรงชีวิตยามคับขัน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สำหรับผู้ที่ไม่มีหนี้สินใดๆเลย ต้องนับว่าโชคดี แต่ความจำเป็นในอนาคตเป็นเรื่องที่รู้ไม่ได้ จึงไม่ควรประมาท เริ่มเป็นอยู่อย่างพอเพียง และพอประมาณเสียแต่วันนี้ ก็จะไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะหนี้ เหมือนอย่างคำเต็มๆของชื่อเรื่องนี้ที่ว่า อิณาทานัง ทุกขังโลกี การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก ผม ผู้พันสัปเหร่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้คนที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ